ไม่เอาอันนี้กดดิ
ไม่ยุ่งทางออกอยู่ตรงนี้จะไปกดทำไม
เฮ้ยเราไม่ต้องรีบตายก็ได้
เออเดี๋ยวชุลมุนจริงๆมันออกไม่ได้เดี๋ยวค่อยป้าไป
อยากเจอของใหญ่ กูอยากเจอชุดแดงตัวยาว
โอ้ยระเบิดมันเยอะจริงนะเนี่ยรอบนี้เฮ้ยกูเจอหน้ากากว่ะอย่าไปยุ่งนะอย่าไปยุ่งอย่าถือวางทิ้งก่อนทิ้งก่อน
ๆทำไมอ่ะมันจะใส่เองเหรอ
เดี๋ยวมันจะ ถือนานๆมันจะใส่เอง ตันอย่าไปถือนะอย่าไปถืออย่าไปถือถ้าถือใส่นานๆแล้วมันจะครอบงำเจ้า
ไอ้เหี้ยไอ้โต้ไปไอ้โต้มันใส่มาสู้กับกู
เอ้า ใส่ทำไม
มาสู้กับกู
เอ้า
จะสู้กับมัน
มัน ไอโต
มาดิสัตว์มาพี่โตมา
มีพวกไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาโต
อะ
มานี่สัตว์มามามึงเปิดไฟกูสิ
ไอเบสตีมันไอเบสทางขวาทางขวาด้วยทางขวาด้วยทาง
มาดิ โตตายค่ะ
ไอเบสทางขวาด้วยทางขวาด้วย
ฟ้าไหนฟ้า
มึงตีทางขวาด้วยมึงตี
ไหนไหนไหน
ทางขวาข้างหน้ามึงอะตี
รีบ
ไอเหี้ย เฮ้ยเหี้ยลูก
ไปบอก
ไอเหี้ยจะขึ้นรั้วซะหน่อยแม่งลูก กูอยากไปสุ่มอะสุ่มนี่สีไหนนะกูลืมปุ่มไหนนะถ้าสุ่มอะ
ไฟปกติ
บาย อ้าวไอเบสมาด้วยเหรอ โหล โหทางน่ากลัวมาก เฮ้ย อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ย
บอก มึงก็ไม่บอกกูเนาะว่ามีหมากูโดดไปหามึง
กูไม่เห็นตัวมึงด้วยกูลนมาก
จะสีสเปรย์ปิดตูดกูเหรอ
โอ้โห แมนชั่นซะด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ วัวน้อย ไอ้เหี้ย เหี้ยไฟฉายก็จะหมดแล้ว เหี้ยกูรู้แหละมึงเป็นโกคูแต่มึงก็ยังน่ากลัวอยู่ดีอะ เออดีมากดีมาก โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
มึงกลับมาเถอะ
โอ้
มึงออกยาเลยเพื่อนชิบหายหมดแล้ว
ขอบคุณมากไปอยู่
ออกยาเลยออกยาเลย มันชิบหายหมดแล้ว
โอ้ยว่ากูจะตายกูจะใจวายเฮียนะ
มึงเจออะไรบ้างในนั้น
กูเจอโกคูแต่โกคูมาน่ากลัวมากแม่งเข้ามาแบบเงียบๆอ่ะข้างหลังกูอ่ะแล้วกูหันหลังไปเจอมันสองรอบอ่ะ น่ากลัวสัตว์เลยน่ากลัวสัตว์เลย โหล เสียงอะไร ไอ้เหี้ยไฟฉายหมดอีกไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้แกเนาะ กูว่าเออไม่ใช่ใครเนี่ยมึงใครมึงใคร โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เออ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 
แต่กูเหมือนจะเจอ
โตโดนผีเด็กไปแล้ว อ๋องั้นแสดงว่ากูคือลายต่อไปสินะ
ไม่รู้ใครโดนแต่กูไฟกระพริบด้วย
แต่กูอ่ะเมื่อกี้กระพริบเหมือนกันที่ยาน
โอเค
งั้น
ต้องสักคนเนี่ยที่จะต้องโดน
สักคนน่ะเดี๋ยวกูอยู่เป็นเพื่อนไอ้โต้แป๊บนึง
ไอ้สัส
ยี่เมื่อกี้กูเจอทั้งผีหุ่นพ่อตาเจอฉลามเจอไอ้ฟานอ่ะแม่งเดิน
อ่าเอ้ย แล้ว
ใส่หน้ากากมาหา
พ่อตานี่นิ่งแล้วรอดจริงไหม
น่าจะใช่แต่เมื่อกี้กูเจออยู่ไกลๆนะมันอยู่ใกล้ๆฉลามกูเลยไม่เข้าไป
อ๋อฉลามนี่ถ้ามันเห็นมึงนี่ตาย
ใช่แล้วก็ไฟกระพริบแล้วแก่นก็ดึงกลับมา
ไอ้มัน กลัวอยู่ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้สัส โอ้ซีเจ โอ้ยกูเมาเลยว่ะโอ้ยเมาเลยว่ะ โอ้ยเมาเลยว่ะ โอ้เมาจริงๆเนี่ย โอ้ยเมาว่ะ เอ๊ะนั่นเด็กกูเลยว่ะ โอ้ยมันจะขามมา โอ้ยไหนวะผีโอ้ยอะไรขึ้นวะ
โอ้
เฮ้ยตายหมดนะตายหมดนะไอ้เหี้ย
พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกัน